ผลกับอานิสงส์นี่ความหมายอันเดียวกันไหมครับ
พระสารีบุตรถามพระศาสดาว่าให้ทานอย่างไรมีผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ให้ทานอย่างไรมีทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่พระศาสดาก็ได้ตรัสบอกให้ทานเนี่ยหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ก็เลยให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์คิดอย่างนี้นะ เขาไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะแต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขาเป็นอาคามีเป็นผู้ที่ยังต้องกลับมาในกามภพกามภพก็มีตั้งแต่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพไม่ได้ความเป็นอริยะยังต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ยังไม่พ้นนรกอาคามีเป็นผู้ที่ยังละกามโยคะไม่ได้ละภวะโยคะไม่ได้เป็นปุถุชนอยู่ นี่คือความไม่ได้อานิสงส์ใหญ่และความได้ผลใหญ่ก็คือไปเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะพอบอกว่าให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตพวกนี้จะไปเป็นพรหมกายิกานังเทวานังแล้วตายจากพรหมกายิกาจะเป็นอนาคามีอนาคามีเป็นอริยบุคคลขั้นที่3เท่ากับผลใหญ่ก็ไปเป็นเทวดาเหมือนกันแต่เป็นเทวดารูปภพแล้วจบจากพรหมกายิกาตายไปก็ได้อนาคามีได้อริยบุคคล นั่นก็คือส่วนอานิสงส์ใหญ่ สำหรับพระสูตรนี้